ตอนที่ แปด คำวิงวอนของอาเรส แปลไทยโดย MANGA-JUFF อีฮาจุน ช่วยข้าด้วย อีฮาจุน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หือ
ว้าว ฮาจุน ฮาจุน รถคันนี้เร็วเหมือนสายฟ้าเลย
มันไม่ใช่รถ มันเรียกว่ารถไฟ แล้วก็เบาเสียงหน่อย มีผู้โดยสารคนอื่นอยู่ด้วย
อ่ะ ขอโทษ ลูซิโอจะระมัดระวังมารยาทในที่สาธารณะ
ในเมื่อเป็นแบบนั้นก็ลดความกวนประสาทรอบๆตัวฉันลงด้วย ฉันไม่ได้นอนเลยสักงีบแต่นี่กำลังเดินทางไปส่งของอีกแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันก็อาจจะล้มลงตายเพราะความเหนื่อยล้าก็ได้ ฮะ คุณได้รับรางวัล หนึ่งแสนคะแนนจากไครอนผู้ยิ่งใหญ่ คุณได้รับรางวัลพิเศษอีก หนึ่งแสนคะแนน คะแนนปัจจุบัน สามแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คะแนน เยี่ยม ใครจะสนว่าฉันจะเหนื่อยแค่ไหน ในเมื่อฉันกำลังจมอยู่กับกองเงินกองทอง <coughs> ขอโทษนะครับ ช่วยเบาๆเสียงหน่อยได้ไหมอ๋อ ขอโทษนะครับ
ฮาจุนไม่มีสิทธิ์มาสอนลูซิโอเรื่องมารยาทในที่สาธารณะหรอก
หุบปากนะ ฉันตื่นเต้นเพราะค่าส่งเพิ่งเข้ามา ฉันเพิ่งได้เงิน สองพัน ล้านวอนจากการส่งของให้ไครอนเพียงครั้งเดียว ด้วยเงินขนาดนี้ ฉันไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นหนี้หลังจากจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์แล้วล่ะ หืม โถ่เว้ย ภารกิจด่วนช่วยฮันสเตอร์ของฮาเรสเวลาที่เหลือ ห้า ชั่วโมง ฉันคงจะรู้สึกโล่งอกถ้าไม่ใช่เพราะการส่งของครั้งนี้ ท่านต้องการให้พวกเราช่วย
ฮันสตาร์ที่ทำสัญญากับท่านนั้นหรอ
ถูกต้องแล้ว ข้าได้ตรวจสอบเส้นด้ายแห่งชะตากรรมของฮันสเตอร์คนนั้นแล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะมีชะตากรรมที่ต้องตายในวันนี้ ถ้าเร่งด่วนขนาดนั้น ทำไมท่านไม่ไปเองล่ะ
นั่นจะเป็นการละเมิดกฎแห่งเหตุและผล
กฎแห่งอะไรนะ เทพเจ้าถูกห้ามไม่ให้แทรกแซงชีวิตและความตายของมนุษย์โดยตรง และกฎนี้ต้องไม่ถูกละเมิดไม่ว่ากรณีใดๆ ในฐานะเทพเจ้าแห่งสงคราม เขารู้ดีถึงเรื่องนี้ แม้จะเป็นเรื่องที่ยากที่จะยอมรับได้ แต่ก็ต้องยอมรับชะตากรรมตามที่มันกำหนดไว้ ข้าทำไม่ได้หรอก ไครอน ฟังนะ ฮันสเตอร์คนนั้นน่ะ ข้าเดิมพันเงินเก็บทั้งชีวิตกับเขาเลย ฮันสเตอร์สายตำนาน ผู้เป็นตำนานสามารถลงทุนคะแนนให้กับฮันสเตอร์ที่ทำสัญญาด้วย เพื่อมอบพลังให้พวกเขา เมื่อฮันสเตอร์ที่ตื่นพลังเต็มที่เหล่านี้ทำผลงานที่ยิ่งใหญ่ และได้รับการยกย่องจากสาธารณชน กลายเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง ผู้เป็นตำนานก็จะได้รับผลตอบแทนมหาศาล อาจจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเป็นพันเท่าของการลงทุนเริ่มต้น อย่างไรก็ตาม หากฮันสเตอร์ตายก่อนที่จะทำภารกิจสำเร็จ พูดง่ายๆก็คือ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณเอาเงินทั้งหมดไปลงทุนในคริปโตที่มันไม่ดีขึ้นนั่นเอง นี่เจ้าต้องล้มละลายก่อน ถึงจะเลิกนิสัยนี้ใช่ไหม เจ้าเป็นผู้ที่เป็นตำนานแล้วนะ เจ้าคิดอะไรอยู่ถึงได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันอีก ได้โปรดช่วยข้าสักครั้งเถอะ ข้าลงทุนคะแนนของพ่อไปทั้งหมดด้วย แล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องเลย เอ้ยพ่อของเขา
ผู้ปกครองแห่งโอลิมปัส เขาทุ่มหมดหน้าตักด้วยคะแนนของซุสเนี่ยนะ
เฮ้ย ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษนะ ฉันจะไปช่วยฮันสเตอร์ที่เป็นสายตำนานได้ยังไงกัน แต่เพราะฉันต้องอดหลับอดนอนเหล่าเจ้าชายแห่งโอลิมปัสเองที่ขอร้อง เขาคงจะจ่ายค่าส่งให้ในราคาที่สูงลิบลิ่วแน่ๆ
แล้วฮาจุน พวกเรากำลังจะไปไหนกันน่ะ
ปูซาน พวกมันมาอีกแล้ว เตรียมพร้อม ไม่ว่าจะสังหารพวกมันไปกี่ตัว ก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะหมดเลย เฮีย อารินทางด้านเธอเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อย ด้านหลังปลอดภัย ดีงั้นพักหายใจสักครู่ แล้วเราก็เดินหน้าต่อ อีกไกลแค่ไหนกว่าจะถึงบอส เกือบถึงแล้วครับ เราน่าจะเห็นห้องในไม่ช้า ว่าแต่ผมประทับใจนะ เรามาถึงจุดนี้ได้เร็วกว่าทีมแรกเลย ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะนายคอยนำทางให้พวกเรา โอซอง ฉันได้ยินมาว่าทีมแรกถอยหลังกลับไป ทั้งๆที่มีฮันสเตอร์ระดับ A ถึงหกคน บอสแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ สูงราวสิบเมตร พวกเราน่าจะเคลียร์ dungeon ได้ ถ้าเผชิญหน้ากับบอสเร็วกว่านี้ แต่พอเรามาถึงบอส ทีมของเราก็อ่อนล้าจากการจัดการกับฝูง monster ด้วยกำลังคนที่เรามีตอนนี้ ผมมั่นใจว่าเราจะเอาชนะมันได้ ดีแล้วที่เรียกคนมาช่วยเพิ่ม งั้นเราออกเดินทางกันเลยไหมครับ ผมอยากจะออกจากที่นี่เร็วๆ แล้วไปเยี่ยมแม่น่ะ <laughs> ได้ครับ ไปกันเถอะ บอสอยู่หลังประตูนี้ เพราะงั้นทุกคนต้องระมัดระวังตัวให้ดี
รับทราบ
รับทราบ เอาล่ะ พวกแทงเข้าไปก่อน หืม ไม่มีอะไรอยู่เลยที่นี่ มันหายไปไหนอะ แน่ใจนะว่านี่คือห้องบอส แน่นอนครับ หืม ทำไมมีน้ำหยดจากเพดานเยอะแบบนี้ อะฮะ ทุกคนถอยหลังกลับไป ฮะอาเรน โอซองเกิดอะไรขึ้นที่นี่ นายไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ตอนที่รายงานสถานการณ์เลยนี่ เออ ท่านแม่ ลูกพาพวกเขามาที่นี่ตามท่านแม่สั่งแล้ว ลูกทำดีแล้วใช่ไหม บ้าชิบ มันเป็นกับดัก
นี่ใช่ที่นั่นไหม
ฉันว่าใช่ เรามารีบจัดการให้เสร็จๆกันเถอะ เราไปนอนกัน
ฮะ นายพูดถึงอะไรอ่ะ ทำไมลูซิโอถึงไปกับนายไม่ได้
เอานะ มองความเป็นจริงหน่อย ดันเจียนตรงนั้นน่ะเป็นเกตที่ใหญ่ที่สุดรองจากทัทรัตเลยนะ
หาจุนจะทิ้งลูซิโอไว้เหมือนครั้งที่แล้วเหรอ
ฉันนึกว่าเธอจะอาละวาดอีกครั้ง แต่อาจจะเป็นเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็ได้ ฉันแค่บอกให้เธอรออยู่ข้างนอก เพราะฉันไม่มีคิสเน่อีกตัวให้ใช้ และมันอาจจะอันตรายเกินไปถ้าไม่มีมัน โอ้โห โอ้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 เอานี่ เธอสามารถกินลูกอมได้ตามใจชอบในขณะที่เธอรอฉันเลยนะ
อืม นายคิดว่าจะติดสินบนลูซิโอได้เงินจริงๆหรอ เอาไป ลูซิโอไม่อยากได้ ลูซิโออยากเข้าไปใน gate ด้วย
เฮ้ย เจ้าเด็กอกตัญญู น่าเสียดายจัง ด้วยเงินนี้เธอสามารถซื้อลูกอมได้ถึงห้าสิบชิ้นเลยนะ
จริงเหรอ ห้าสิบชิ้นเลย เยอะขนาดนั้นเลย ใครๆก็ซื้อได้ด้วยราคา แม้แต่ลูซิโอ
ฉันไปไม่นาน แล้วเธอจะตอบยังไง เมื่อมีคนแปลกหน้ามาชวนให้ไปด้วยอ่ะ
บอกให้พวกเขาไปให้พ้น
ดีมาก ไปกันเถอะ ตอนนี้ฉันอยู่ในดันเจียนแฮฮุนแดแล้วสินะ มืดจังดูเหมือนจะเป็นถ้ำอะไรสักอย่าง อืม เอออะไรอ่ะ นี่มันอะไรกันเหนียวและน่าขยะแขยงโคตร หือ นั่นคือ monster ที่ตายแล้วเหรอ ไม่แปลกเลยที่ hunter ของฮาเรสจะตกอยู่ในอันตรายอ่ะ ก็มี monster เยอะขนาดนี้ ว่าแต่ฉันจะผ่านพื้นที่นี้ไปได้ยังไงในเมื่อมีซากศพพวกนี้ขวางทางอยู่ ชุดยังไม่ได้ reset cooldown เลยใช้ไม่ได้แน่ แย่แล้วถ้ามีสกูตเตอร์ก็คงจะดี บ้าชิบทำไงดีล่ะทีนี้เพิ่งก้าวเข้ามาใน dungeon ก็ติดซะแล้ว เคล็ดลับใช้ร้านค้าในยามฉุกเฉินฮะ ร้านค้า อ๋อใช่แล้วลืมไปเลยสกูตเตอร์อยู่ไหนสกูตเตอร์อยู่ไหนสกูตเตอร์อยู่ไหนนะ เออ บ้าเอ้ยสกูตเตอร์ราคาพันล้านวอนโถเว้ยแพงเกินไปแล้ว ต้องมีอย่างอื่นที่ใช้ได้แน่ๆ
คิดอะไรอยู่น่ะ
เอ้ย ซื้อสกูตเตอร์เสร็จสมบูรณ์
เซอร์ไพรส์ลูซิโอหลอกหาจนได้สำเร็จ <laughs>
คะแนนปัจจุบัน สองแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คะแนน ลูซิโอเธอมาทำอะไรที่นี่
หมายความว่ายังไง ลูซิโอบอกไปแล้วว่าจะไปกับนาย ลูซิโอตามหลังนายมาตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอเข้ามาที่นี่กับฉันนึกว่าบอกให้อยู่เฉยๆรอข้างนอกซะอีก
หาจุนข้างหลังนาย
อะไรนนั่นคือ สกูตเตอร์ที่ฉันซื้อเหรอ โอ้โห แม่งอย่างจ้าบมันคือมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด
อี monster
โอ้แย่แล้วพวกเราเสียงดังเกินไปหรือเปล่า จับให้แน่นนะ
เร่งเครื่องเลยฮาจุน
เจ้านี่มันแรงม้าสูงจริงๆ <laughs> บ้าชิบ นี่มันเป็นแผนของมันมาตั้งแต่แรก ทุกคนติดอยู่ในหนวดยกเว้นฉัน ฉันต้องช่วยพวกเขา หืม <laughs> อย่า ใครจะคิดว่าเพดานทั้งหมดจะเป็นบอสมันแตกต่างจากที่ฉันเคยได้ยินมาด้วยสิ้นเชิง และไม่ใช่แค่นั้นตามฐานข้อมูลของสมาคม hunter ไม่เคยมีกรณีที่บันทึกไว้ว่า monster ยึดร่างมนุษย์และควบคุม ถ้าพวกมันหลุดออกจาก dungeon มันจะเกิดความวุ่นวายอย่างแน่นอน ฉัน ต้องหยุดพวกมันที่นี่ หืม อืม อารินเธอหนีออกมาได้ เธอรู้สึกยังไงบ้างโอเคไหม อยากจะบอกว่าโอเคแต่ฉันใกล้ถึงขีดจำกัดแล้วเราต้องเอาชนะบอสให้ได้โดยเร็วไม่อย่างนั้นทุกคนที่ติดอยู่ในหนวดนั้นพวกนั้นจะไม่รอด เรามาทุ่มสุดตัวกันเลยต่อหน้ามัน ฉันจะดึงความสนใจของมันเมื่อคุณเห็นช่องโหว่ใช้ท่านั้นเลย เอาเลย ยอ ปอดใช้พลังของเทพอาเรส ท่าไม้ตาย มัสพันนิชเชอร์ ได้แล้ว Mass Punisher ทักษะของผู้เป็นตำนาน ด้วยความสามารถนี้ทำให้กิลฮยองวอนรักษาตำแหน่งกิลอันดับหนึ่งไว้ได้ จนถึงทุกวันนี้ ไม่มี monster ตัวไหนรอดชีวิตจากการโจมตีอันทรงพลังนี้ อ๋อ ไม่มีทาง ทำไมมันยังมีชีวิตอยู่หลังจากโดนโจมตีขนาดนั้นแล้วล่ะ บ้าชิบ สองจูนอย่านั่งอยู่เฉยๆสิลุกขึ้น ขอโทษนะอาริน ฉันคิดว่านี่คงเป็นจุดจบของเรา สุดท้ายแล้วฉันก็ไม่แข็งแกร่งพอที่จะช่วยทุกคนได้ โย่ขนส่งของของคุณมาแล้วครับ
อาหา
เดี๋ยวนะ นั่นไม่ใช่ หนุ่มขี่สกูตเตอร์หรอ
<laughs> พวกมนุษย์ไร้วัฒนธรรม ฝีมือการตั้งชื่อเล่นของพวกเจ้าช่างขาดไหวพริบจริงๆ พวกเจ้าจงเรียกข้าว่า ซุปเปอร์ไรเดอร์ระดับสุดยอด
หา ใครกันเด็กผู้หญิงคนนั้น
มนุษย์โง่เง่า พวกเจ้าโตแข็งค้างด้วยความกลัว เมื่อเห็นลูซิโอผู้ยิ่งใหญ่แล้วสินะ มาตรงนี้แล้ว มาดูว่า พวกเขาดูน่าสมเพชแค่ไหน ฮาจุน ซุปเปอร์ไรเดอร์ระดับสุดยอด ตายแล้ว bye
นี่มันอะไรกัน ปลาหมึกเหรอ น่าขยะแขยง อี ไอเนี่ยอยู่ในร่างกายของคนงั้นเหรอ
ว้าย ลูซิโอกำลังถูกบีบ
หืม monster นั่น โอ้พระเจ้า นั่น monster ตัวใหญ่โคตรๆนั่นคือบอสของ dungeon ฮาฮุนดาเหรอ แย่แล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะมาถึงทันเวลาพอดี พักซองจุนอยู่ไหนกัน หมายถึงฉันเหรอ อ่า นายคือ hunter ของอาเรสใช่ไหม ใช่ ฉันเอง โอ้โห ดูนายบอบช้ำมากเลยนะ นายไม่ได้บาดเจ็บสาหัสตรงไหนใช่ไหมอะ ไม่ แค่บาดเจ็บเล็กน้อย เดี๋ยวนะ อืม รู้สึกว่า เคยเห็นนายที่ไหนมาก่อน เออ เราเคยเจอ เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม อ๋อ รู้แล้ว ที่ทาทารัส ใครจะคิดว่านายจะกลายเป็น hunter ของอาเรส โลกช่างกลมจริงๆ เอาไว้ค่อยทักทายกันทีหลังเถอะ ตอนนี้รีบเอาชนะบอสกันก่อนเถอะ คนอื่นๆ อาจจะเป็นอันตรายได้ ถ้าเราไม่รีบ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ hunter ไม่ใช่หรอ ที่ต้องจัดการกับ monster น่ะ ฉันเป็นแค่คนส่งของจะไปสู้กับมันได้ยังไง อีกอย่างชุดของฉันก็ยัง cooldown อยู่ ฉันไม่คิดว่านายจะเป็นคนแบบนี้ ที่ต่อรองด้วยชีวิตของผู้อื่นน่ะ ไม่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 ได้หมายความว่าแบบนั้น แค่กำลังบอกว่าพักซองจุนจะเป็นคน เอาชนะ monster ไม่ใช่ฉัน นายต้องล้อเล่นแน่ๆอาวุธของฉันพังไปแล้ว และนายก็เก่งกว่าฉัน ไม่ต้องกังวลเรื่องอาวุธ ฉันจัดการให้แล้ว ไหน ไหน ดูสิ มีของอะไรส่งมาให้นายด้วย คุณต้องการส่งอาวุธของอาเรสใช่ไหม ตกลง เกิดอะไรขึ้น เออฮะ อาวุธ ดาบนั้นมันคือดาบบัสเตอร์ของอาเรสที่ว่ากันว่ามีอยู่แค่ในตำนาน มันมีชื่อว่า War Ender ดาบที่ยุติสงครามทั้งปวง โอเค ฉันไปแล้วนะ ส่งของเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ เดี๋ยวก่อน ใครส่งดาบนี้มาให้ฉัน แล้วทำไม นายถึงเดินเล่นใน dungeon ได้สบายๆ ทั้งที่ไม่ใช่ hunter นายเป็นใครกันนะ เอาล่ะ ถ้านายอยากรู้จริงๆว่าฉันเป็นใคร เรียกฉันว่าคนส่งของของเหล่าทวยเทพก็พอ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะ คราวนี้ฉันไปจริงๆแล้วนะ เดี๋ยวก่อน ฉันจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดได้ยังไงกัน เฮ้ย ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะใช้อาวุธนี้ เอีย เอีย หืม ฮันสเตอร์ประเภทตำนานของอาเรส กำลังเข้าสู่การตื่นครั้งที่สอง ช่างเป็นพลังที่น่าทึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับซองจุนกัน <laughs> ฉันรู้สึกได้ ฉันจะชนะการต่อสู้ในครั้งนี้ เปิดใช้พลังเทพอาเรส อย่าอยู่เลย อย่า เป็นไปได้ยังไง เขาเพิ่งจะระเบิดเพดานทิ้งทั้งหมด เออ เออ นายทำได้ดีมาก ซองจุน นายทำได้ดีแล้ว เขาเป็นใครกันแน่ สกูตเตอร์แมน หรือไม่ก็ หิวจัง บางทีเราอาจจะไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่า โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ